สวัสดีนะครับ ซ่อมขุบ โอ้เจ้านี้คือ เจ็บหนักนะครับ เจ็บทั้งตัว เจ็บทั้งเงินนะครับ เพราะว่า อ๋อตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้มันขาดนะครับท่านผู้ชมนี่นะเริ่มเริ่มเริ่มจะอันนี้แล้วเนี่ยบางแล้ว ตัวนี้ขาดขาดปุ๊บแล้วก็คราวนี้คือ มันหลุดออกจากขุบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับรีบรีบเช็คด่วนเลยนะ อ่านี่นะขุบ พอแต่มันหลุดมาปุ๊บมันหลุดจากตัวนี้นะครับแล้วคราวนี้ก็ คือไม่มีลูกขุบแล้วอ่ะคราวนี้ก็เสียศูนย์แล้วเพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีสกีนะครับ หลุดแล้วก็คือเรียบร้อยเลยครับช่วงเข้าโค้งนะครับ หมุน รถตีลังกานะครับน้ำเข้าไอดีปุ๊บ ไม่พอนะครับ พอน้ำเข้าไอดีปุ๊บมัน มันอันนั้นนะครับ เหมือนกับมันไปเบรกกระทันหันนะคราวนี้ก็ก้าน กระทุ้งออกมานะครับ ลูกสูบทะลุประมาณนั้นนะครับหมด หมดไปหลายหมื่นนะทำเครื่องโอ้ถ้าเกิดว่าการกระทุ้งออกมาขนาดนั้นคือต้องเบิกอ่างใหม่นะครับ น่าจะมี สามหมื่น <laughs> ไม่น่าจะอยู่ครับ เพราะว่ามันอ่างมันค่อนข้างหลายพันนะครับ นี่นะครับ ก็ดูด้วยนะท่านผู้ชม ของไทยนะครับ รีบเช็คเลยนะ อาขุบเนี่ยผมมาผมจะทำอยู่แต่ว่าตัวนี้แหละผมว่าจะทำให้หนาๆเลยเพราะว่า มันเสี่ยงนะครับ ถ้าเป็นของเหมือนกับของปืนใหญ่คู่เขา เขาจะร้อยยาวมาเลยนะครับเออเขาร้อยฝั่งยาวฝั่งนี้มาเลยเออมันก็ มาตรฐานนะครับแต่ว่าขุบ ตามร้านเนาะ เขาก็จะเชื่อมปิดไปตรงนี้นะครับอาจจะทำแค่เหล็กบางๆนะครับ เดี๋ยวต้อง ต้องเติมข้างนี้ด้วยเพราะว่าเนี่ย มันจะขาดอีกแล้วนะ โอ้โห น่าเสียดายเลยนะครับ ทำงาน โอ้รับจ้างยำนานี่ กว่าจะได้เงินสี่ห้าหมื่นนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อันนี้ซ่อมเครื่องมาผมว่าต้องมีสามหมื่นกว่าแน่นอนอ่ะ เพราะว่าก้านเกินนี่คือทะลุเสียหมดทุกอย่างนะครับ อาจจะได้แค่หม้อน้ำ กระถังน้ำมันนะครับ อันนี้เสริมมาแล้ว เอาเหล็กหนาไหมเนี่ยนะโมดเสริมมา
ห้ามิลเนี่ย
ห้ามิล
เออ
หกมิลเหรอ
เออเล่าหกมิลเนี่ย
หกมิล หกมิลอันนี้พอได้อยู่ แต่ว่าตามที่จริงอยากจะได้สัก เอ่อขนาดนี้สามหุน นี่นะครับ ครับมิลมันยังบางอยู่แต่ก็แต่ก็ยังดีกว่า อันนี้นะ อันนี้อันนี้เสริมแล้วนะน้ำหมดเนี่ย
เสริม
ฮะ
เสริมฝั่งเดียว
อันนี้มันจะขาดอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
มันจะขาดอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ มันจะได้มุดมันจะมันจะฟิตเข้าไม่ได้เลย
อ๋อ
เสริมเสริมฝั่งเดียว
เออมันไม่ได้เนาะ
ตัวนี้ก็ สี่ห้ามิล
อืมมันจะฟิต เข้าไม่ได้ยุ่ง อีกฝั่งนึงก็จะขาดแล้วอะ แย่เลยนะครับ ล้อเหล็ก กำลังอันนี้อยู่ X ไม่อยู่นะครับ X มันจะมาแล้วแหละ แต่ว่าดัดวงอะไรหมดไปแล้วทำโครงทำขานะครับ อ่าทำขาอย่างนี้ครับ ใบตัดไว้แล้วใบตัดเรียบร้อยมาถึงก็ ประกอบ อ่าใบตัดไว้แล้วนะครับ ตัวดามตัดไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่พอหรอก เดี๋ยวต้องตัดอีก แล้วก็ประกอบแล้วก็เชื่อมนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว รอก่อนนะ <laughs> ไม่นานนะครับไม่นาน <laughs> สัญญาไม่นาน อันนี้เร่งระบายพายก่อนประมาณ สามสี่คู่นะครับเราพาย อันนี้ เอ็ม หกสิบ แอล ห้าสิบ จอห์นเดีย แล้วก็ แอล สามสี่ อ๋อคนสีอยู่นู่นนะข้างนอก เร่งให้อยู่นะครับ อันนี้เด็กอันนี้คนกรุงเทพนะครับ คนกรุงเทพ มาทำงานด้วยนะครับ บ้านอยู่ไส ฮะ
อยู่ระยองฮิ
<laughs> คนกรุงเทพอยู่กรุงเทพโดนปะ
เรียนมาสี่สิบเก้าปี
สี่สิบเก้าปี <laughs> เกิดมาแต่เกิดมาก็เกิดเกิดที่กรุงเทพเลยนะครับท่านผู้ชมคนกรุงเทพ <laughs> อันนี้จานตองอันนี้กลัวกรุงเทพไม่ไป เมียจะให้ถ้าเกิดไม่ยอมมาทำงานที่นี่ก็เมียจะให้ไปกรุงเทพนะครับก็เลยต้อง ต้องมาทำงานอยู่ที่นี่นะฮะ เหนื่อยปะ
นิดหน่อย
<laughs> ไม่น่าถามเลยไม่เหนื่อยก็ไม่ใช่ละทำงานนั่งอยู่เฉยยังเหนื่อยนะครับเหนื่อยอกเหนื่อยใจ โอ้โห ถังแก๊ส จะล้มใส่มันเนี่ย ในบูธ บูธก็ เดี๋ยวคนเก่าๆเดี๋ยวทำให้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราซอซอลองริม
ลองอะไรดูก่อนถ้าหลวม
หืม
ถ้ามันหลวมก็ใส่ฝั่งนี้ด้านนึง
ไปทางไหน
ใส่ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
บูธ
เออไม่ใช่ตัดตัดเหล็กยัดเลย
อ๋อ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ